สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุรัตน์ภูแข่งหมอก นักศึกษา ปวส สาขา วิชาไฟฟ้ากำลัง วันนี้ผมจะมานำเสนอระบบ PLC นะครับ ระบบ PLC คือมอเตอร์เป็นเครื่องกลไฟฟ้าชนิดหนึ่งทำหน้าที่เปลี่ยนไฟฟ้า เป็นพลังงานกลนำไปขับเคลื่อนอุปกรณ์ทำงานใด ๆ โดยเฉพาะการใช้เป็นต้นกำลังงานในอุตสาหกรรม การควบคุมมอเตอร์เป็นวิธีการใช้มอเตอร์ตามวัตถุประสงค์ เช่น การเริ่มเดิน การหยุด การกลับทางหมุน การควบคุมความเร็ว เป็นต้น การใช้ PLC ควบคุมมอเตอร์ เป็นการควบคุมโดยโปรแกรมแทนการต่อสายวงจรควบคุม ซึ่งโปรแกรมสามารถกำหนดขึ้นแน่นอนตัวตามเงื่อนไขการทำงานของระบบ แต่สามารถเปลี่ยนแปลงและปรับปรุงตลอดเวลาเท่าที่ต้องการ การใช้ PLC ควบคุมมอเตอร์เหนี่ยวนำสามเฟสอย่างง่าย เป็นการนำเอาต์พุตของ PLC ไปควบคุมคอนแทคเตอร์ และนำคอนแทคเตอร์ไปควบคุมมอเตอร์ต่อไป หนึ่ง การควบคุมมอเตอร์เบื้องต้น การควบคุมมอเตอร์เบื้องต้น คือการควบคุมมอเตอร์ทำงานตามคำสั่ง และมีความปลอดภัยต่อตัวมอเตอร์ ต่อตัวอุปกรณ์ในระบบ และผู้ปฏิบัติงาน โดยระดับของการควบคุมแบ่งออกเป็นสามประเภทดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง การควบคุมมอ การควบคุมด้วยมือ แมนนวล การควบคุมด้วยมือหมายถึงการควบคุมโดยผู้ปฏิบัติงาน สั่งให้อุปกรณ์ควบคุมทำงาน การจ่ายไฟให้มอเตอร์ การควบคุมจึงถูกสั่งงานด้วยมือผ่านอุปกรณ์ใดๆ เช่น Toggle Switch Safety Switch Dump Switch ตัวควบคุมแบบหน้าจานมีพิกัดกระแสต่ำๆ เช่น มอเตอร์พิกัดไม่เกิน ห้า แรงม้าจำนวนจำพวกเครื่องเจาะ เครื่องเจียระไน เป็นต้น จึงนิยมควบคุมการทำงานมอเตอร์ด้วยวิธีสตาร์ทโดยตรง การควบคุมกึ่งอัตโนมัติ การควบคุมการควบคุมกึ่งอัตโนมัติ เป็นการควบคุมโดยใช้สวิตช์ปุ่มกดใช้ควบคุมระยะไกล ทำการเริ่มเดิน การหยุดเดินมอเตอร์ โดยใช้รีเลย์หรือคอนแทคเตอร์ เป็นตัวการควบคุมสั่งงานที่สวิตช์ปุ่มกดเพื่อให้คอนแทคเตอร์ทำงานหรือหยุดทำงานแล้วจึงนำหน้าสัมผัสคอนแทคเตอร์ไปควบคุม อีกต่อหนึ่ง วงจรมีตามรูปภาพดังนี้เลยนะครับ การควบคุมอัตโนมัติ การควบคุมอัตโนมัติเป็นการควบคุมที่มาตรวจจับเปลี่ยนแปลงใดๆ เช่น Flow Switch Limit Switch ตรวจจับตำแหน่งของวัตถุ เพื่อสั่งให้อุปกรณ์ Output ใดๆทำงาน หรือหยุดทำงานตามเงื่อนไข วงจรการควบคุมมอเตอร์แบบนี้เพียงแต่ให้ใช้กดปุ่มเริ่มต้นวงจรทำงานเป็นอัตโนมัติดังต่อไปนี้เลยนะครับ การการใช้ PLC ควบคุมมอเตอร์ การใช้ PLC ควบคุมมอเตอร์ เป็นวิธีการควบคุมโปรแกรมแทนการติดตั้งมอเตอร์ โดยแปลงวงจรควบคุมเป็นเลดไดอะแกรมและป้อนให้กับ PLC เพื่อสั่งการทำงานของโปรแกรม ออกทาง Output ของ PLC ไปควบคุม contactor ในวงจรกำลัง และ contactor ควบควบคุมมอเตอร์ตามลำดับ วงจรการใช้ PLC ควบคุมมอเตอร์ วงจรการใช้ PLC ควบคุมมอเตอร์ จึงมีโครงสร้างการควบคุมเป็นสี่ส่วน คือวงจร Input โปรแกรม วงจร Output วงจรกำลัง พิจารณาแบบงานมีดังรูปดังต่อไปนี้นะครับ การเตรียมโปรแกรม การเตรียมโปรแกรมเก็บในไปเก็บในหน่วยความจำของ PLC เพื่อนำ PLC ไปติดตั้งควบคุมมอเตอร์ ซึ่งการเตรียมโปรแกรมเป็นเป็นภาเป็นภาระคุมมอเตอร์ โดยมีการปฏิบัติดังนี้ตามรูปภาพเลยนะครับ การติดตั้งวงจร Input Output การติดตั้งวงจร Input Output ของ PLC โดยติดตั้งวงจร Input และติดตั้งวงจร Output แบบตัวอย่างดังต่อไปนี้ ตามรูปภาพเลยนะครับ การทดสอบ Output การทดสอบ Output เป็นวิธีการตรวจสอบการนำสัญญาณ Output ของ PLC ไปควบคุม contactor เมื่อติดตั้งวงจร Input Output แล้วเสร็จให้ทดสอบ Output เพื่อตรวจสอบว่า contactor ทำงานถูกต้องสมบูรณ์ตามเงื่อนไขของการทำงานก่อนติดตั้งวงจรกำลังเสมอโดยปฏิบัติดังดังนี้ หนึ่ง เปลี่ยนโหมดการทำงาน PLC เป็นมอนิเตอร์ สอง จ่ายไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี วี ซี ให้กับวงจร Input และ Output ของ Start สี่ สังเกตการทำงานไขการทำงาน ห้า การแก้ไขปรับปรุงโปรแกรมหากพบว่าทำงานไม่ถูกต้องและทดสอบซ้ำทุกครั้งที่แก้ไข การติดตั้งวงจรกำลัง การติดตั้งวงจรกำลังเป็นวิธีการติดตั้งอุปกรณ์ป้องกัน เช่นการควบคุมและต่อวงจรตามแบบวงจรกำลังมีดังต่อไปนี้ตามรูปภาพเลยนะครับ การทดสอบระบบ การทดสอบระบบ ในที่นี้คือการตรวจสอบการทำงานของมอเตอร์ปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง เข้าสู่โหมดมอนิเตอร์ สอง จ่ายไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ วี ดี ซี ให้กับวงจร Input Output สาม จ่ายไฟ สาม เฟส สามร้อยแปดสิบ วี เอ ซี ให้กับวงจรกำลัง สี่ สั่ง Input โดยกด Start ตามเงื่อนไขการทำงาน ห้า สังเกตการทำงานของมอเตอร์ และเปรียบเทียบกับเงื่อนไขการทำงาน หก ปิดระบบและจัดเก็บอุปกรณ์ ตัวอย่างการใช้ PLC ควบคุมมอเตอร์เหนี่ยวนำสามเฟส การควบคุมมอเตอร์การทำงานเรียงลำดับ เป็นการบังคับให้มอเตอร์ในระบบทำงานเป็นลำดับตามเงื่อนไขการตามรูปภาพเลยนะครับ การใช้ พี แอล ซี การใช้ พี แอล ซี ควบคุมมอเตอร์เหนี่ยวนำสามเฟส แบบกลับทางหมุนโดยอัตโนมัติ ทิศทางหมุนของมอเตอร์กำหนดจากการต่อสายไฟเข้าขั้วมอเตอร์ ต่อเรียงลำดับเฟสเดินหน้า แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม เข้าขั้วมอเตอร์ ยู หนึ่ง วี หนึ่ง ดับเบิลยู หนึ่ง เรียกว่าเฟสซีคิวมอเตอร์หมุนทวนเข็มนาฬิกา และเรียงลำดับเฟสถอยหลัง แอล สาม แอล สอง แอล หนึ่ง เข้าขั้วมอเตอร์ ยู หนึ่ง วี หนึ่ง ดับเบิลยู หนึ่ง เรียกว่า Non Phase Sequence มีดังรูปภาพต่อไปนี้นะครับ ต่อไปเราจะสรุปเลยนะครับ บทสรุป การควบคุมมอเตอร์เป็นวิธีการบังคับให้มอเตอร์ทำงาน หยุดทำงานแบ่งออกเป็นสามระดับ คือการควบคุมด้วยมือ การควบคุมกึ่งอัตโนมัติ และการควบคุมอัตโนมัติ การใช้ พี แอล ซี ควบคุมมอเตอร์เป็นการควบคุมสั่งสัญญาณ Input ให้กับ พี แอล ซี ประมวลผลตามโปรแกรม ส่งสัญญาณ Output ไปไป contactor และนำ contactor ไปควบคุมมอเตอร์ต่อไป โดยสร้างของวงจร พี แอล ซี ควบคุมมอเตอร์มี สี่ ส่วนได้แก่วงจร Input และโปรแกรมวงจร Output และวงจรกำลัง ตัวอย่างการใช้ พี แอล ซี ควบคุมมอเตอร์ที่ปรากฏในหน่วยการเรียนนี้เป็นการใช้ พี แอล ซี ควบคุมมอเตอร์งานเดี่ยวได้แก่การใช้ควบคุมมอเตอร์เหนี่ยวนำสามเฟสแบ่งงานลำดับ และการใช้ พี แอล ซี ควบคุมมอเตอร์เหนี่ยวนำสามเฟสแบบกลับทางหมุนโดยอัตโนมัติ การใช้ พี แอล ซี ควบคุมมอเตอร์แบบอื่นๆกำหนดไว้ในระบบงานเพื่อให้ผู้เรียนฝึกทักษะสร้างองค์ความรู้จากการฝึกปฏิบัติ เพื่อการมีทักษะการใช้ พี แอล ซี ควบคุมมอเตอร์อย่างแท้จริง ผมนายสุรัตน์ภูแข่งหมอก นักศึกษา ปวส ปวช ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ